สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิทยุของผึ้ง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ รายการ YouTube นั่นเองนะคะ เทคนิคการขับรถในเยอรมนีเนาะคลิปนี้ ก็จะเป็นการขับรถในฤดูหนาวหรือ Winterzeit ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยในการขับรถในเยอรมนีช่วงฤดูหนาว ผึ้งจะเอาเทคนิคต่างๆมาฝากเบื้องต้นสำหรับใครที่กำลังได้ใบขับขี่มาใหม่ๆเลย ยังไม่กล้าที่จะขับรถ ก็สามารถที่จะลองมาฟังให้จบคลิป แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ในเยอรมนีเราจะใช้ Winterreifen ในช่วงหน้าหนาวเนาะ อย่าลืมเปลี่ยนกันนะคะ เริ่มได้แล้วเนาะ ช่วง October เดือนตุลาคมถึง Ostern เราจะใช้ Winterreifen ล้อสำหรับหน้าหนาวนั่นเอง 4 สิ่งที่ทุกคนควรจะมีติดรถตอนนี้เลยนะคะ เรามาดูกันว่า 4 สิ่งนั้นคืออะไร เราจะต้องใช้เกือบทุกวันในช่วงหน้าหนาว สิ่งที่ 1 ก็คือ อย่าลืมว่าตอนนี้คุณจะต้องเปลี่ยนน้ำปัดกันฝนให้เป็นสำหรับหน้าหนาวให้เรียบร้อยนะคะ มันต่างกันยังไงหน้าหนาวกับหน้าร้อน น้ำยาปัดกันฝนจะต้องเปลี่ยนเวลาเข้าหน้าหนาว เพราะว่าหน้าหนาวนะคะ อากาศจะติดลบ อากาศจะหนาว น้ำยาปัดกันฝนที่ใช้สำหรับหน้าหนาวมันจะมีคุณภาพ แล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษที่มันจะละลายน้ำแข็งได้นะคะ ช่วยในการละลายน้ำแข็ง แล้วก็เวลาอากาศหนาวมันก็ไม่เกาะตัวกันเป็นน้ำแข็ง ถ้าเราใช้น้ำเปล่าในช่วงหน้าหนาว หรือใช้น้ำยาปัดกันฝนที่เป็นของหน้าร้อนนะคะ ตอนหน้าหนาวมันจะแข็งเป๊กเลย แล้วก็เพื่อนๆก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้เวลาที่ต้องการจะทำความสะอาดกระจกนั่นเอง Wischwasser für Winter ไปดูที่ร้านได้เลยนะคะ มีหลายยี่ห้อหลายแบบ แล้วก็ให้อ่านที่ฉลากด้วยว่าต้องผสมอย่างไรใช้กับอุณหภูมิประมาณไหน ซื้อมาได้เลยนะคะ ต่อมาอันที่2 สิ่งที่เราจะต้องพกติดรถตอนนี้เลยก็คือที่ขูดน้ำแข็ง ที่ขูดน้ำแข็งภาษาเยอรมันก็จะเรียกว่า Eiskratzer Eiskratzer ก็มีลักษณะหลายแบบเนาะ เล็กใหญ่ตามสะดวกเลยนะคะ เวลาที่น้ำแข็งตอนเช้า ตามกระจกบานต่างๆ เราก็สามารถเอามาขูดได้ และอันที่ 3 ก็คือน้ำยาละลายน้ำแข็ง มันก็จะเป็นลักษณะของสเปรย์นะคะ Enteiser Spray นะคะ ก็คือเราจะใช้สเปรย์พวกนี้ในการช่วยละลายน้ำแข็งให้ไวขึ้น บางทีขูดกว่าจะเสร็จมันหลายนาทีนะคะ สเปรย์ก็ช่วยได้เยอะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 4 ที่เพื่อนๆควรจะติดรถก็คือ Auto Schneebesen Auto Schneebesen หมายถึงอะไรก็มันจะเป็นลักษณะของไม้กวาดเล็กๆนะคะ ที่ไว้กวาดหิมะ เวลาบนรถบนหลังคารถมีหิมะจำนวนมาก เราจะต้องใช้ไม้กวาดพวกนี้ในการทำความสะอาดจากบนรถแล้วก็รอบๆรถ เพื่อที่เวลาที่เราจะขับบนท้องถนน หิมะจะต้องไม่มีเกาะรถนะคะ ต่อมาเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ล้อก็ใช้ของหน้าหนาวเรียบร้อย แล้วก็อุปกรณ์ที่ควรจะติดรถก็มีเรียบร้อย ต่อไปเรามาดูเทคนิคการขับรถในเยอรมนีกันนะคะ ผึ้งก็จะเอาเทคนิคพื้นฐานมาฝาก 10 อย่างที่ทุกคนควรจะรู้ เทคนิคการขับรถในเยอรมนีช่วงหน้าหนาวจะเริ่มจากอย่างแรกเลย ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ อยากให้เพื่อนๆฟังวิทยุสักนิดว่าวันนี้อากาศเป็นยังไง อากาศหนาวไหม อากาศติดลบไหม ตรงไหนมีฝนตก ตรงไหนมีรถติด อุณหภูมิสภาพอากาศ ควรจะระวังเรื่องหิมะหรือระวังน้ำแข็งบนพื้นถนนที่จะลื่นหรือเปล่า ฟังวิทยุสักนิดเช็คสภาพอากาศ เตรียมตัวเตรียมใจที่จะตื่นเช้ากว่าปกติเพื่อที่จะทำความสะอาดรถ เวลาที่เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีน้ำแข็งนะ แปลว่าเราจะต้องตื่นเช้ากว่าปกติมาทำความสะอาดถนนมาทำความสะอาดน้ำแข็งจากรถถูกไหมคะ อันนี้ก็คือเราต้องเช็คสภาพอากาศวันต่อวันเลยเวลาที่ขับรถในช่วงฤดูหนาว เมื่อเราได้สภาพอากาศมาแล้ว แล้ววันนั้นเกิดไม่มั่นใจว่าเอ๊ะถนนลื่นหรือเปล่านะคะ เทคนิคต่อไปก็คือ ลองเช็คถนนว่าลื่นไหมด้วยการแตะเบรกเบาๆ แตะเบรกเบาๆขับรถก็ค่อยๆแตะนะคะ ถ้าถนนลื่นเราก็จะมีความรู้สึกทันที ถ้าถนนไม่ลื่นเราก็จะมีความรู้สึกเช่นกัน เวลาที่เรารู้แล้วว่าวันนั้นถนนลื่นหรือไม่ มันก็จะทำให้เพื่อนๆได้คิดว่า เอ๊ะ วันนี้เราจะต้องขับรถแบบนี้นะ เราจะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยด้านใดบ้าง ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ ต่อไปเทคนิคที่2 เวลาขับรถในช่วงถนนลื่นมีหิมะ ก็อย่าลืมว่าจะต้องเว้นระยะห่างกับรถข้างหน้า ทำไมต้องเว้นระยะห่างมากกว่าปกตินะคะ เพราะว่าในการเบรกเวลาถนนลื่น เวลาถนนมีหิมะ เวลาถนนมีน้ำแข็ง บางครั้งอาจจะใช้ระยะเบรกที่ยาวมากกว่าปกติถึง 5 เท่า บางทีเราเบรกตอนนี้ถึงจะเบรกเหยียบลึกยังไง มันก็ไม่หยุดทันที มันจะไถลไปเรื่อยๆ จนกว่ารถจะหยุดตัว ช่วงจังหวะนี้อาจจะใช้ถึงประมาณ 5 เท่ามากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ควรที่จะเว้นระยะห่างให้พอสมควรนะคะ ไม่ต้องใช้ความเร็วมากมายอะไรไปตามกฎเกณฑ์ แล้วถ้าเขาบอกว่าวิ่งได้ 100 แต่ถ้าเราวิ่ง 100 แล้วมันใกล้กับรถคันหน้าเกินไป เราก็ควรที่จะลดความเร็วลง เวลาที่ต้องเบรกฉุกเฉินจะได้มีพื้นที่ให้รถเราหยุดได้นะคะ ถ้าถนนแห้งมันง่ายเนาะ แต่เราต้องคิดว่าหน้าหนาวเนี่ยถนนลื่น ถนนมีน้ำแข็งแล้วยิ่งมีหิมะ ปัจจัยต่างๆก็จะทำให้รถเวียง รถเอาไม่อยู่ ต่อมา เว้นระยะห่างแล้วเนาะ ต่อไปเทคนิคที่ 3 คือความเร็วที่เหมาะสม คำว่าความเร็วที่เหมาะสมไม่ใช่ว่าเป็นความเร็วที่เขากำหนดตามถนนนะคะ อย่างเช่นเขตนั้นเขาจำกัดว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถที่จะขับ 50 ได้ ควรจะลดความเร็วลง แล้วถ้ารถมันมีอาการลื่น เอารถไม่อยู่ ก็ยิ่งต้องลดลง ให้เท่าที่เราสามารถควบคุมรถได้ ระยะที่เหมาะสม ความเร็วที่เหมาะสม เนาะ ต่อไปเทคนิคที่ 4 ถ้าบางครั้งถนนมันลื่นมากนะคะ จะเกิดการเหวี่ยงง่าย ถนนมันลื่นล้อจะฟรีง่าย ผึ้งก็มีเทคนิคอันนึงที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยก็คือ การใช้เกียร์2ในการออกตัว การใช้เกียร์2ในการออกตัวแตกต่างจากเกียร์1ยังไงนะคะ มันก็จะแตกต่างตรงที่ว่าเวลาที่เราใช้เกียร์1ออกตัว เครื่องมันจะออกตัวกระชาก ส่งความเร็ว แต่ถ้าเราใช้เกียร์2ในการออกตัว มันจะเป็นการนุ่มนวลขึ้น เครื่องมันจะเบาขึ้น มันจะนุ่มนวลเบาขึ้น และล้อมันจะไม่ฟรี อยากจะลองให้เพื่อนๆ ลองใช้เกียร์2ในการออกตัวนะคะ ช่วงหน้าหนาวมันจะทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น ลองทำดูนะคะ เทคนิคที่ 5 มีหลายๆคนเขาบอกว่า เอ๊ะ หน้าหนาวเราจำเป็นจะต้องระวังทางโค้งเป็นพิเศษ อันเนี้ยก็ถูกนะคะ ทางโค้งทางลาดชันจะต้องระวังเป็นพิเศษ แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าการขับทุกสถานการณ์จะต้องระวังเท่ากัน ทางตรงก็จะต้องระวังเช่นกัน เพราะอะไร เพราะว่าหน้าหนาวเวลาถนนลื่น ก็แปลว่าถ้าตรงนั้นมันมีน้ำแข็งไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางโค้งหรือทางเบี่ยงอะไรก็ช่าง มันก็อันตรายเท่ากัน ยิ่งทางตรงก็ไม่ควรที่จะใช้ความเร็วมากมาย ควรจะใช้ความเร็วให้เหมาะสม และอย่าหักพวงมาลัยแบบกระทันหัน ถึงจะเป็นทางตรง ก็อาจจะทำให้คุณเสียการควบคุมรถได้ ก็อาจจะทำให้รถคุณเหวี่ยงหมุนได้ ถ้าตรงนั้นมันลื่น มีหลุมมีบ่อ หรือบางครั้งในการเปลี่ยนเกียร์แต่ละครั้ง สังเกตว่าทุกคนจะใช้แค่มือเดียวในการประคองรถ สิ่งสำคัญที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปใช้คือการขับรถหน้าหนาว เวลาคุณเปลี่ยนเกียร์ควรจะอยู่ในสภาพพื้นที่ที่ปลอดภัย ถ้าตรงนั้นมันลื่นเกินไป ถ้าตรงนั้นมันมีความเสี่ยงที่รถจะหมุน ในการเปลี่ยนเกียร์แต่ละครั้งควรจะชะลอไว้ก่อนนะคะ ใช้ความเร็วช้าๆถึงจะเปลี่ยนเกียร์ นึกภาพออกไหม แบบบางทีเราขับรถอยู่แล้วเราจะเปลี่ยนเกียร์เงี้ย มือหนึ่งเราจะต้องจับเกียร์อีกมือหนึ่งคือประคองพวงมาลัยถูกไหม จังหวะนั้นมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ ถ้าเกิดมันลื่นขึ้นมา มือเอาไม่อยู่ข้างหนึ่งมันก็จะทำให้รถหมุนได้ และอีกอย่างหนึ่งบางคนใส่เกียร์ผิด <laughs> มาความเร็วสูงเลย ใส่เกียร์ผิดรถกระชากหมุนอีกนะคะ เพราะว่ามันเกิดล้อดึงความเร็วอย่างเงี้ย มันก็อันตราย เพราะฉะนั้นในช่วงการเปลี่ยนเกียร์หน้าหนาวค่อนข้างที่จะสำคัญ อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆ รถหมุนรถไถลได้ถึงจะเป็นทางตรง เว้นระยะ ดูความเร็วที่ปลอดภัย แล้วก็ใส่ใจเรื่องการจับพวงมาลัยด้วยนะคะ ใช้สองมือให้ดีที่สุด การเหยียบคันเร่งก็ไม่เหยียบแบบสปีดเนาะ เราต้องไปด้วยความนุ่มนวลทุกครั้งในการออกตัว ในการแซงหรืออะไรก็ช่างนะคะ เทคนิคที่ 6 ก็คือ ในกรณีที่คุณควบคุมรถไม่ได้ ควรจะทำอย่างไร อันนี้หลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะสงสัยนะคะ ผึ้งก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะ เล่าสู่กันฟัง ก็สามารถที่จะลองจับจุดได้ บางทีก็รู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง ในการที่เราจะ ควบคุมรถให้ดีนะคะ บางครั้งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เกิดไถลเกิดลื่น สิ่งที่สำคัญคือควรจะตั้งล้อตรง ถ้าเอารถไม่อยู่จริงๆแล้วนะคะ ให้เหยียบเบรกฉุกเฉิน ผึ้งเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนตอนนี้ใช้รถที่มีเบรก ABS นะคะ ABS เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลย ในการหยุดรถให้อยู่ ในสภาพที่สามารถควบคุมได้ต่อไป แต่ถ้าใครที่ไม่มี ABS ควรจะระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าถ้าไม่มี ABS ถึงคุณจะมีเทคนิคการขับ100 1,800ยังไง มันก็อันตรายควบคุมได้ยากมากนะคะ เพื่อนผึ้งหลายๆคนไม่มี ABS นะ คือจบกันทุกคนนะแบบว่าเอารถไม่อยู่เอาง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นดูด้วยว่ารถของคุณมี ABS ไหม การที่มี ABS มันก็จะช่วยได้เยอะเลย เวลาที่ควบคุมรถไม่อยู่ก็ให้สามารถ เหยียบเบรกแบบฉุกเฉินได้ การที่เราจะเหยียบเบรกฉุกเฉินเพื่อหยุดรถนะคะ การที่เราจะเหยียบเบรกฉุกเฉินเพื่อหยุดรถ ไม่ใช่ว่าเหยียบลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ให้เหยียบทีเดียวพอ เหยียบแบบลึกตอนเหมือนตอนที่เราสอบเลยนะคะ แล้วระบบ ABS ระบบเบรกมันจะทำงานของมันเอง ไม่ใช่แบบเหยียบปุ๊บยกขาขึ้นเหยียบอีกทีอันนี้ผิดนะคะ เหยียบทีเดียวพอนะคะ เหมือนที่เราไปสอบนั่นเอง รถก็จะทำงานปกติ อันนี้คือกรณีที่คุณเอารถไม่อยู่จริงๆนะคะ แต่พอเริ่มเอารถอยู่แล้ว ก็ให้ตั้งสติหายใจลึกๆ แล้วก็ประคองรถให้อยู่ในบริเวณที่ต้องการต่อไป ถ้าสมมติบางคนที่เขาขับ automatic บางทีก็อ๋อฉันขับ automatic ไม่มีปัญหาหรอก แต่อย่าลืมนะคะว่าการที่คุณขับ automatic เวลาคุณใส่เกียร์ D บางคันรถรุ่นเก่าๆ มันจะส่งความเร็วอัตโนมัติ อันนี้ค่อนข้างที่อันตรายนะคะ ถ้าบางคนที่เขาควบคุมรถไม่ได้จริงๆ ถ้าเพื่อนๆคาอยู่ที่เกียร์ D บางครั้งคุณก็เอาความเร็วลงไม่ได้ จะควบคุมรถไม่ได้ ในการปลดรถออกมาจากการควบคุมของเกียร์ D ควรจะเปลี่ยนไปเป็นเกียร์ N นะคะ เพื่อที่เวลาที่เราเบรกหรืออยากจะควบคุมรถให้มันอยู่ ให้มันลดความเร็วลงมาจะได้ง่ายขึ้น สำหรับใครที่ขับเกียร์ automatic นะคะ รถรุ่นเก่าๆอาจจะมีปัญหา อย่าลืมใส่ใจจุดนี้ด้วย แต่ก็อย่างว่านะคะ การที่เราจะเปลี่ยนมาใส่เกียร์ N แล้ววิ่ง ในช่วงที่ต้องควบคุมรถ มันจะต้องใช้ทักษะ อาจจะต้องลองฝึกสักครั้งสองครั้งเพื่อให้จับจุดได้นะคะ ต่อมา เรามาดูข้อต่อไป เทคนิคที่ 7 ก็คือเช็คสภาพอากาศที่แปรปรวนทั้งวัน บางทีตอนเช้ามีน้ำแข็ง ตอนเที่ยงมีหิมะ นึกภาพออกไหม ก่อนจะจับรถทุกครั้งก็เลยต้องเช็คสภาพอากาศดีๆ เช็คเบรก นะคะ เช็คถนนทุกครั้งก่อนออกตัวเพื่อความปลอดภัย เพราะว่าตอนเช้าอาจจะอีกอากาศหนึ่ง ตอนบ่ายอีกอากาศหนึ่ง แล้วก็ตอนเย็นอาจจะเป็นน้ำแข็งก็เป็นไปได้ ต่อมา เทคนิคที่ 8 ช่วงหน้าหนาวก็อย่าลืมเตรียมเวลาด้วย เผื่อเวลาในการเดินทาง อย่างเช่น ตอนเช้าบางทีเราใช้เวลา 20 นาที แต่ถ้าหน้าหนาวต้องอย่าลืมว่ามีหิมะรถจะวิ่งช้าลง ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอาจจะใช้เวลานานขึ้น เผื่อเวลาว่า เอ๊ะ ถ้ารถติด เราจะต้องไปให้ทันทำงาน อันนี้คือเวลาที่เราไม่มีความเครียด อุบัติเหตุก็จะเกิดยากขึ้นนะคะ เพราะปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้คนเกิดอุบัติเหตุหน้าหนาวได้อันดับต้นๆก็คือความเครียด การเร่งรีบที่จะไปให้ถึงปลายทางให้เร็วที่สุด อันนี้ก็คือทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ สติสตางค์หายหมดเลย เพราะฉะนั้นเผื่อเวลาในการเดินทางก็จะช่วยให้เพื่อนๆลดอุบัติเหตุได้ส่วนหนึ่งด้วยเช่นกัน เทคนิคที่ 9 ถ้าใครที่จะใช้รถที่มีล้อและโซ่ล้อมรอบ ถ้าคุณจะติดโซ่ แต่ผึ้งไม่เคยทำนะ แต่ก็คือมันเป็นเทคนิคที่เขาบอกกันต่อมานะคะ เคยเห็นเพื่อนทำเหมือนกัน ในการติดโซ่ติดอุปกรณ์เสริมให้กับล้อรถสำหรับวิ่งลุยหิมะ ก็อย่าลืมว่าล้อประเภทนี้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่อติดโซ่เสร็จทุกครั้งควรจะลองใช้งานก่อน ไม่ใช่ติดเสร็จก็รอ แล้วก็ไปใช้งานจริงเลย อันนี้อาจจะเกิดปัญหาแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นก็เช็คให้เรียบร้อย แล้วก็มาจอดไว้ เวลาใช้งานจริงก็จะได้ไม่มีปัญหานะคะ ต่อมาเทคนิคที่ 10 เพื่อนๆควรจะเตรียมตัวเตรียมใจเวลาขับรถคนเดียวเนี้ย ดูก่อนว่า รู้เบอร์ของประกันภัยของคุณหรือยัง รู้เบอร์การติดต่อหรือยังถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดอะไรขึ้นตรงไหนอย่างไร สามารถที่จะทำได้ไหม โทรแจ้งเขาได้ไหม เบอร์โทรเบอร์ประกัน ชื่อประกันเลขหมายประกันของเราได้เซฟลงมือถือไหมนะคะ อันนี้คือแนะนำเลยนะคะ และที่สำคัญผึ้งเนี่ยจะเป็นคนชอบพกผ้าห่ม1ชุดไว้ บนรถ เพื่อนๆก็สามารถที่จะพกผ้าห่มไว้1ชุด หรือเสื้อกันหนาวหนาๆไว้1ชุดบนรถเสมอ เผื่ออะไรก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าหน้าหนาวถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือรถติด หรือรถพังหรือน้ำมันหมดขึ้นมา อากาศที่หนาวเนี่ย ถ้ารถมันพังมันจะเปิดไฮสูงเปิดความร้อนไม่ได้ อากาศที่หนาวก็จะทำให้เพื่อนๆ ไม่สามารถอยู่ข้างนอกได้นานนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทำให้เกิดความอบอุ่นกับร่างกาย อย่างเช่นเสื้อกันหนาวหรือผ้าห่มเนี่ยควรจะมีติดรถไว้ อันนี้คือผึ้งเสริมให้เลยนะคะ เพราะว่าประสบการณ์ตรง เคยรถเสียแล้วก็ไม่มีเสื้อกันหนาวที่เพียงพอ คือมันทรมานมากอะนะ ส่วนอุปกรณ์อย่างเช่นป้ายสามเหลี่ยม ชุดเรืองแสงเนี่ย คือทุกคันมันจะต้องมีอยู่แล้วเนาะ ชุดปฐมพยาบาลอันนี้คือทุกคันจะต้องมีอยู่แล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆที่ผึ้งเอามาฝากเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะพอใจกับข้อมูลที่ผึ้งเอามาให้นะคะ เดี๋ยวผึ้งจะเสริมรายละเอียดต่างๆให้เพิ่มขึ้น ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ